สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาว YouTube ชาวท่องเที่ยว เที่ยวได้เรื่อย Channel วันนี้เราจะมาฉลองคลิป ยอดติดตามถึง 300 ท่านแล้วนะครับผมเฮ้ เมื่อยอดติดตามถึง 300 Subscribe แล้วเราก็ทำคลิปฉลองกันสักหน่อยครับ วันนี้เราจะไปทำบุญฉลองกัน ในวันที่ 12 สิงหาวันแม่ด้วยครับผม วันนี้เรามากันที่วัดบางนาในนะครับ ทำบุญกันเล็กน้อย เพื่อเป็นสิริมงคลต่อชาวเรานะครับผม วัดบางนาในเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีนะครับผม ภายในวัดก็จะมีส่วนทำบุญ มากมายนะครับ ชื่อเดิมก็เขาจะเรียกกันว่าวัดกลางคลองบางนานะครับ หรือว่าเรียกสั้นๆว่าวัดกลางนะครับผม อยู่คู่กับวัดปากคลองบางนานะครับ ซึ่งปัจจุบันวัดบางนานอก วัดบางนาใน สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2433 นะครับผม ข้างในก็จะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับผมในอุโบสถแห่งนี้นะครับ ใครที่เข้ามา รับชมหรือก็อยากจะตามรอยมากราบพระก็มากันได้นะครับผมเลยสี่แยกบางนามาเล็กน้อยครับผมเดินทางสะดวกครับ ว่าจะนั่ง BTS หรือขับรถมาก็สะดวกครับผม วันนี้เที่ยวได้เรื่อยๆ Channel ก็พามาชมพระสวยๆงามๆมาทำบุญเพื่อเป็นสิริมงคลต่อชีวิตนะครับผมไปครับไปชมส่วนต่างๆของบริเวณวัดกัน วัดบางนาในแห่งนี้นะครับผมแอดมินก็ได้มาทำบุญบ่อยมากนะครับผมเพราะว่าส่วนตัวแล้วชอบครับ เงียบสงบดีแล้วก็บรรยากาศด้านในก็จะมีทำบุญทุกรูปแบบครับไม่ว่าจะเป็นสะเดาะเคราะห์นอนโลง ทำบุญทำทานกับโคกระบือ หรือว่า ทำบุญถวายสังฆทาน อุทิศส่วนกุศลให้ผู้ล่วงลับ แล้วก็บริเวณต่างๆของวัดก็จะดูสะอาดสะอ้านนะครับผมใครที่อยู่ใกล้ๆก็แวะมาทำบุญมาชมวัดกันได้ครับผม ครับผมวันนี้ก็รบกวนเวลาเพื่อนๆมาพอสมควรแล้วครับ เราจะจบคลิปกันตรงนี้แล้วนะครับผมใครที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับผม ขอให้บุญที่ได้ทำนี้จงสร้างแต่ผลดีงามให้เกิดกับเพื่อนๆที่เข้ามารับชม คลิปของเรานะครับใครที่ดวงไม่ดีก็ขอให้ ร้ายกลายเป็นดีนะครับผม เที่ยวได้เรื่อยๆ Channel ขอลาทุกท่านไปก่อนครับ สวัสดีครับ สาธุ